สวัสดีครับ
สวัสดีครับ พวกเราครอบครัวมิตรภาพครับ
วันนี้พวกเราจะมาเล่นเกมกันครับ ใช่ไหม
ใช่ครับ เกมอะไรครับ
ไม่ได้เล่นเกมครับทำอาหารครับ
เกมอะไรครับ
วันนี้พวกเราจะมาทำอาหารมันก็เหมือนเล่นเกมนะครับ ก็คือ อาหารทำอาหารปิดตาใบ้บอดหนวกนะครับ
บอด ใบ้ หนวก
โอเค
ปิดตากับบอดมันอันเดียวกันเปล่าวะ
เออวะ ครับ เราก็จะแบ่งหน้าที่กันใครเป็นคนใบ้แล้วก็บอดแล้วก็หนวก
ผมเป็นบอดครับ
แค่หู
เอากูสรุปกูเป็น
เออ มึงหูหนวก
มึงหูหนวก
โอเคโอเค แล้วกูต้องทำอะไร หน้าที่ของกู
ต้องหั่นครับหน้าที่ของคนหนวกก็คือ หั่นวัตถุดิบ ให้คน เป็นอะไรวะ เป็นคนใบ้ครับ ทำเครื่องปรุงหรือหั่นนะหรือปรุงวัตถุดิบนี่แหละส่วนผมจะเป็นคนหยิบวัตถุดิบนะครับ
เริ่มกันเลยครับ
ส่วนคนนี้ครับทำอะไร
ยืนดู
โอเคครับ
ดูว่าเป็นกรรมการว่าแบบ <laughs> ตรวจสอบความเรียบร้อยแล้วก็เป็นคนถือกล้อง
โอเคครับ
โอเค
เอาเลยไหม
เริ่มเลยครับปิดตาเลยครับ
แป๊บนึงครับ สมาชิกคนใหม่ครับ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับ
ชื่ออาครับผม
โอเค
ครับผม
พี่อา
แนะนำตัว
วันนี้เราจะมาทำลาบนะครับคนดูเรามาเริ่มเกมกันเลยครับ
ไปครับ
เดี๋ยวมามัดให้นะ
เอามา จับเส้นตาย
เริ่มเลย
โอเคเริ่มเลย
โอเค
กูดังชิบหายเลย
เอาหมู หมูหมูหมู
ไหนล่ะ ตรงไหน
เอื้อมือไปข้างหน้า ลงอีกลงลง
มึง
หยิบไปหยิบไป
จะร้องทำพี่อะไร
ลงตรงนี้ตรงนี้
ตรงไหนตรงนี้
ข้างหน้าข้างหน้า
มึงพูดบอกดิ
เอ๊ะ เอาขึ้นอีกข้างหน้า ขยับซ้าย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 ปล่อยปล่อยโอเค
เอายังไงต่อ
บ้างเลย
ไอ้รอด
มึงพูดที่อะไรมึงหูหนวก
ไอ้รอด มึงห่างนานจังเนี่ย นี่รอด ไม่มีที่อะไรให้ทำเลย
อะไร
ไม่มีอะไรจับ
อะ
ไม่มีอะไร
บางๆ เอาเกลือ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 ข้างหน้าข้างหน้าโอเคเอามาเอามา ช้อนหน่อย
อยู่ไหนอะ
เออเอามา อันเดียว
หลอดฟังเพลงอะไรวะเพื่อน หมุนคุย
รถดีรถดี รถดี
อยู่ไหน
ซ้ายซ้าย ซ้าย ขวาขวาโอเค เออ
อย่าไป
พอแล้ว
บังกล้องสิครับคุณแซม
อีกนิดนึง ไปเอาเหล็กปิ้งให้หน่อยดิ
อยู่ไหน อยู่ไหน
ย่างเลยครับผม
เอาลงไปย่างเอาลงไปย่างยัง
ขอหอมแดงหน่อยหอมแดง
เอี้ยหมู
ไม่คือหลุวะ
มันได้ยินไหมว่ามันโดนด่า
มีเสียงกัน บอกคุณโอ้โหค่อยเสียค่อย
เบาๆเบาๆเนี่ย
อ่ะ
เบาๆ
หมูไหม้แล้ว
ครับมีอะไรจะถาม
ว่า
ต่อเต่าอะไรอยู่ในบ้าน
ตัวต่ออะไรอยู่ในบ้านตัวต่อหลังตรงไง
ไม่ใช่
ตัวต่ออะไร
ตอทัด
มึงคุยกันดิคุยกันดิ
ใคร กูก็คุยอยู่มึงไม่ได้ยินเลยไอ้เหี้ย
มึงไม่ได้อย่างงี้
ขอหอมหน่อย หอมต้นหอมต้น
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
เจ๊หยิบมาเลยหยิบมาเลย โอ้โหเหี้ย
นี่คืออะไรวะครับ
กระปุกไง
กระปุกอะไร
กล้วยไทย
รสดี
โอ้โหมึงรู้ไอ้สัส
มันให้กูหยิบไงแต่แรก มึงซอยเร็วๆ
ขอพริกหน่อย
เฮ้ยมันจำมึงได้ว่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอาเยอะไหม
อย่าทำผิดนะ
ฮะ
เอาเยอะไหม
หยิบมาเลย
พวงเหรอ
เฮ้ย
ไม่ต้องแปลกนะครับถ้าเราเห็นพวกผมมารวมตัวกันก็คือวันนั้นกินเหล้าครับ พูดเลย เพื่อน พอกินเหล้าเสร็จก็บ่นคิดถึงคนเก่าใช่ไหม
หมายถึงมึง
ล้างให้หน่อยดิ
กู
ล้างเอาไปล้างล้าง
พี่อาไม่ดูหมูอ่ะ
ไม่ดูหมูแต่ดูหนูนะ
เอาตอนใหญ่ไหม
เอาชิ้นใหญ่ไอ้สัส
เดี๋ยวนะขอน้ำตาลหน่อยดิ
ทำอะไร
ตรงไหนอ่ะ
ขออีกจานหนึ่ง
อยู่ตรงไหน เอ้าไอ้เฮียนี่ เอ้า เรียกกูทำไมเนี่ย
แป๊บหนึ่ง
เอ้าอะไรของมันวะ นี่ทำไม
เหมือนกัน
หนึ่งตามครับใกล้เสร็จยัง
มันกำลังปรุง
อยากเปิดตาแล้วหิว
ใจเย็น
กินไปไม่มีไหม้นะครับคุณโดมมัน ไม่มีกลิ่นไม่มีรสขมเลยนะครับ เหมือนคลิปนี้กูคุยคนเดียวเลยว่ะ ไม่มีใครตอบเลยอะ ตกแต่งก่อนดีตกแต่งยัง ตกแต่งยังพี่อ่ะ โอเค
ใจเย็นดิมึงอ่ะ
กูเปิดตาเลยเนาะ
ใจเย็น
พอยัง ใครมาครับ
เสร็จแล้วครับ
กูลืมกูถอดเลยได้ไหม
อุ้ยน่ากินอ่ะ
โอเคครับตอนนี้ทำเสร็จแล้วอันนี้ใครเป็นคนปรุง
ผมครับหมูหนวกครับ
โอเคชิม
ทำเองหมดเลย
จริง
ชิมชิมดิ
คนเดียว
ยังไงครับ
ก็
แซ่บปะอร่อยปะ
หวาน
ฮะว่าต้องเพิ่มความเค็มว่ะ ปรับปรุงได้ไหม
เฮ้ย
มันต้องกินจานกลัวด้วยเว้ย
ก็ได้อยู่นะครับคุณรู้แต่หวานไปหน่อย
ต้องความเค็มใช่ไหม
หวานเนี่ย
พี่อาบอกว่าไม่หวานครับ
เฮ้ยอ่ะ
กินจานเดียวกันไหม
ปากคนละรสไง
ก็ได้อยู่ครับ
คลิปเลย
ให้คะแนนพร้อมกันพร้อมกันพูดพร้อมกันให้คะแนน
10 เต็มให้
หนึ่งให้พร้อมกันนะหนึ่งสองสามเจ็ด
เจ็ด
แป๊บ
น้องตรงไหน
หนึ่ง
อร่อยไหม
อร่อยไหม
ก็อร่อยอยู่
แต่กินไม่หยุดเลยนะ
กูหิว
มันหิว
บอหิวหิวข้าว
ปิดคลิปครับ
ไอ้ครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ก็ กดติดตามด้วยนะครับ บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้า
สวัสดีครับ
แล้วมันคุยอะไรลุงข้างบ้านนี่เฮีย
สวัสดีครับ
ได้หมดไอ้สัตว์